สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูอนุสาวรีย์ ที่อำเภอโนนดินแดงครับ คือ ที่ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์นะครับเพราะว่า ทางรัฐบาลนะครับได้มีการสร้างถนน จากโนนดินแดงหรือว่าจาก อำเภอโนนดินแดงครับไปยัง อำเภอตาพระยา นะครับซึ่งสมัยก่อนจะเป็นถนนลูกรัง ในการลำเลียงสินค้าหรือครับหรือว่าการใช้รถใช้ถนนช่วงนั้นครับมันก็อาจจะไม่สะดวก นะครับแต่มันเป็นยุคที่ บ้านเมืองนะครับบ้านเมืองช่วงนั้นก็ ก็ไม่อยากจะพูดหรอกครับเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วประมาณปี สองพันห้าร้อย สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับประมาณนี้ นะครับเมื่อมีการสร้างถนนสายนี้ครับ สายโนนดินแดงครับลงไปยัง บ้านใหม่ไทยถาวรหรือว่าเขตตาพระยา นะครับก็ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับจำนวนมากจากการ ทำถนนสายนี้ เพราะว่าสองข้างทาง จะมีแต่วัตถุระเบิดครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อนอาจจะมีการสู้รบกันแต่ก่อน มันก็ทำให้มีระเบิดหลงเหลืออยู่นะครับตาม ข้างทาง ทำให้มีผู้ที่ เสียชีวิตนะครับจากการไปทำถนนเราได้พาพี่น้องไปดูครับ อันนี้คือสองข้างทางครับที่ ได้มีการสร้างทำ ถือว่าสวยงามมากครับ สวยงามมากๆเลย สมกับชาวอำเภอโนนดินแดงเขาได้สร้างได้ทำกัน นะครับเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ ที่มีความสำคัญ นะครับถึงจะไม่ใช่ ความเป็นมาที่ช้านานแต่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ เตือนใจนะครับของ คนรุ่นหลัง หรือว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ให้ตระหนักถึง ถนนสายนี้นะครับเป็นถนนสายประวัติศาสตร์ ที่มีการสูญเสียมากที่สุด นะครับมาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกัน นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมครับนะครับจากการเสียชีวิต หรือว่าการสร้างถนนสายนี้ครับจาก ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ถือว่าใช้เวลาหลายปีด้วยกันครับ ถนนสายนี้ครับเชื่อมโยงจากอำเภอละหานทรายนะครับถึง อำเภอตาพระยา นะครับจากการสูญเสียชีวิตครับจำนวนเก้าสิบเอ็ดคน นะครับผู้ที่เสียชีวิตจากการทำถนนสายนี้ครับ ก็เลยได้มาตั้งอนุสาวรีย์นะครับเรียกว่าอนุสาวรีย์เราสู้ นะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับให้ ให้เยาวชนคนรุ่นหลังครับได้ รู้ถึงความเป็นมานะครับของถนนสายนี้ครับ ถึงว่าเป็นถนนสายประวัติศาสตร์นะครับที่ สร้างโดยความลำบาก นะครับซึ่งมันอยู่ในยุคของผกคครับ หรือว่าคอมมิวนิสต์นะครับตั้งแต่สมัยนู้นเลย หลายคนอาจจะเกิดไม่ทันหรอก นะครับการสร้างถนนก็มีอุปสรรคมากมาย แต่ก็ถือว่าทาง รัฐบาลนะครับก็ได้มีการ สร้างถนนสายนี้ครับจนประสบผลสำเร็จถึงจะมีการสูญเสีย นะครับชีวิตและทรัพย์สินของบุคลากรทั่วไป นะครับก็เป็นอนุสรณ์ ให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้รู้กัน นี่คือการว่าการวางศิลาฤกษ์ครับยี่สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็จะมีการจำลอง ในลักษณะอาวุธปืน อาวุธปืนที่ทันสมัย นะครับเขาได้สร้างเป็นอนุสรณ์เพื่อให้ เยาวชนคนรุ่นหลังนะครับได้ รู้ได้รู้นะครับของ ความเป็นมานะครับของอนุสาวรีย์เราสู้แห่งนี้ครับ นะครับอันนี้ก็คือสถานที่ ที่เขาได้สร้างเป็น อนุสรณ์ไว้ นะครับนี่สองข้างทางไปยังอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เกี่ยวกับวีรกรรมนะครับที่ ได้มี พี่น้องนะครับที่มาทำถนนสายนี้ ตลอดจนทางเจ้าหน้าที่ครับก็ได้มี การสูญเสียนะครับสูญเสียชีวิต จำนวนมาก จำนวนหลักร้อยเลยนะครับที่ได้สูญเสียชีวิตไป ว่าทางถนนสายนี้นะครับมันเป็นถนนที่ เคยมีสงคราม นะครับครั้งก่อนๆ เนาะผมก็ไม่อยากพูดรายละเอียดมากนะครับเพราะว่า บางครั้งพูดไปก็อาจจะไม่ถูกไม่ควร นะครับขอเป็นนั้นว่า ได้มีการสร้างถนนสายนี้ เพื่อให้พี่น้องนะครับได้ใช้รถใช้ถนน หรือว่าการลำเลียง สินค้าต่างๆ นะครับก็จะมีรายชื่อครับนี่รายชื่อ รายชื่อของผู้ที่ สูญเสียชีวิต นะครับมีรายชื่อนะครับนี่ ส่วนใหญ่จะมีทหารมีอส มีประชาชน นะครับถึงได้สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม นะครับ ของอนุสาวรีย์แห่งนี้แต่การสร้างถนนคือสร้างก่อนหน้านี้ เพราะว่าสร้างถนนก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการสร้างถนนสายนี้ ว่ามันทำลำบากไม่เหมือนถนนสายอื่นๆ อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยอารักขาตลอดทาง นะครับนี่ก็จะมีรายชื่อจนอ้อมนี่แหละครับนี่แต่รายชื่อของผู้ที่เสียชีวิต จากการทำถนนสายนี้ นะครับก็จะเห็นภาพจำลอง มากมายนะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการ ทำถนน นะครับผู้ที่ใช้แรงงานตำรวจทหาร จำนวนมาก นี่แหละครับถนนสายที่มีรถวิ่งให้เห็นนี่แหละครับ จากโนนดินแดงลงไปยังอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี นะครับก็จะผ่านเขาลูกใหญ่หลายลูกครับกว่าจะลงไปถึงต่ำ นะครับจะมีรายชื่อจนอ้อมนี่แหละครับนี่ รายชื่อผู้เสียชีวิตจนอ้อมเลย ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรนะครับจำนวนมาก ในการทำถนนสายนี้ ซึ่งเป็นถนนสายประวัติศาสตร์ครับที่มีการสูญเสียชีวิตนะครับของ บุคลากรที่มากที่สุดเลยครับในประเทศไทย ว่าการสร้างถนนในแต่ละสายจะไม่มีการ สูญเสียชีวิตมากขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตก็ดีทรัพย์สินก็ดีครับจะเสียเสียหายจำนวนมากเลย เราก็มานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันครับ ก็ถือว่าเป็น ที่ที่มีความสำคัญนะครับของ อำเภอโนนดินแดงเรา นะครับซึ่งอำเภอโนนดินแดงก็ถือว่ามีจุดเด่นหลายจุดครับอย่างเช่น โนนดินแดงก็จะมีเขื่อนลำนางรองนะครับมีเขื่อนคลองมะนาว มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่าง นู่นครับฝั่งทางนู้นก็จะมีให้เห็น นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับเนาะ หาก ชอบก็ดีไม่ชอบก็ดีครับถ้าชอบก็ขอขอบคุณ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจด้วยเด้อครับเพราะว่าผมก็ได้ หาคลิปใหม่ๆมานำเสนอพี่น้อง ในครั้งต่อๆไป นะครับหากมีพี่น้อง เอฟ ซี ติดตาม ให้ความสนใจกด กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับพอเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากๆครับที่ ได้แวะมาร่วมมาชม เป็นสถานที่สวยมากครับสวยมากๆเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะได้ได้เห็น นะครับเป็นถนนทอดยาวเลยครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลงเขา นะครับลงเขาจาก โนนดินแดง เขาตรงนี้ชันมากครับถ้าเป็นสมัยก่อน ที่เป็นลูกรังนะครับเป็นถนนลูกรัง ก็อาจจะรถน้ำก็อาจจะขึ้นลำบาก นะครับแต่หลังจากที่มีการทำถนนสายนี้ขึ้นมาใหม่ ทาง ผู้ที่ทำถนนครับก็มีการยกระดับตรงไหนต่ำก็ยกขึ้นให้มันสูงให้มันไล่เลี่ยกัน นะครับทำให้การลงเขาตรงนี้ สะดวกสบายกว่าเก่า แต่ก่อนจะมีรถบัสครับรถบัสวิ่งจะต้องค่อยๆขึ้นมาเพราะว่ามันที่มัน มันสูงมากครับมันชันครับเรียกภาษาบ้านเราคือถนนมันชันมาก ช่วงลงเขาจะเข่าโค้งพอดีนะครับผมไม่สามารถไปถ่ายตรงนู้นได้ นะครับคือตรงนี้ครับนี่ นี่แหละก็คือถนนแห่ง การสูญเสียชีวิตของบุคลากร จำนวนมากนะครับ ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร นะครับหรือว่าประชาชนทั่วไป นะครับก็มาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูครับ